สวัสดีครับ สวัสดีท่านที่เข้ามานะครับ วันนี้ เราจะมาดูกันว่าท่านที่ผ่านมาชมคลิปนี้นะ <coughs> ในช่วงเนี้ยการเงินการงานเราเป็นยังไงบ้างนะครับนะ ช่วงนี้การเงินอาจจะมีเรื่องอุปสรรค ให้ต้องใช้ตังค์ให้ใช้เงินเยอะหน่อยนะ ให้เราใช้ความอดทนนะครับนะให้เราใช้ความอดทนช่วงนี้กับเรื่องการเงินเรานะอย่าเพิ่งใจร้อนไปด่วนไปเอฟรีบไปด่วนใจเร็วไปเอฟของอะไรให้พิจารณาดีๆก่อนกับเรื่องการใช้เงินนะ เห็นไหมอย่าใจร้อนเรื่องการใช้เงินเห็นไหมครับเนี่ยอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินได้นะช่วงเนี้ยนะ แต่ว่ามีอุปสรรคแล้ว แต่มันก็ยังมีการช่วยเหลือจากคนรอบข้างหรือคนที่ เพื่อนสนิทมิตรสหายหรือคนที่รู้สึกดีกับเราเนาะ นะ เห็นไหม ในเมื่อเรามีความอดทน เพื่อนให้การช่วยเหลือเดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไปได้นะครับเดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไปได้กับเรื่องการเงินที่เป็นอยู่เนาะ มาดูเรื่องการงานบ้างการงานเป็นยังไงการงานช่วงเนี้ย การงานช่วงนี้อาจจะได้รับ <coughs> เงินเดือนที่เพิ่มขึ้นนะ มีการพบปะเจรจาใครที่ทำงานเกี่ยวกับการเจรจาพูดคุยนะจะมีการติดต่อประสานงานกันนะครับ นะ การงานช่วงเนี้ยนะค่อนข้างที่จะมั่นคงงานช่วงเนี้ยจะเจริญก้าวหน้ามั่นคง นะ เห็นไหม มีผู้คนให้การช่วยเหลือเรื่องการงาน หรือการงานอาจจะมีคนให้เราขอความช่วยเหลือจากเราด้วยก็ได้นะค่อนข้างไปได้ดีนะการงานช่วงนี้ เห็นไหม มี การงานจะมีความรุ่งเรืองถ้าเกิดติดต่อซื้อขายเจรจานะก็จะมีคน ตกลงร่วมลงทุนกับเราร่วมพูดจาซื้อขายกับเราการงานค่อนข้างโอเคนะครับช่วงเนี้ยนะแต่การเงินก็ให้ระมัดระวัง การใจร้อนหรือเรื่องที่ต้องใช้เงินเกินตัวเกินไปกับความใจร้อนของเราแต่ก็ให้ใช้ความอดทนในทุกเรื่องกับการเงินมันจะผ่านพ้นไปได้ครับจะมีคนให้การช่วยเหลือเรื่องการงานอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้นหรือติดต่อประสานงาน ได้รับการสะดวกราบรื่นนะครับการงานที่หวังไว้ก็จะสำเร็จสมปรารถนานะครับขอให้ท่านที่ผ่านมาชมคลิปนี้ขอให้ได้รับพลังงานดีๆกลับไปนะครับสวัสดีครับ